คือจริงๆบ้านลินมีไร่ชาอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ดอยปูหมื่นเราก็เลยคิดว่าแบบ ชาที่มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีส่วนช่วยในระบบร่างกายหลายอย่างมากๆเนี่ยเราจะเอามาทำยังไงให้มันรู้สึกว่าแบบเด็กรุ่นใหม่ทานได้ ชาริชี่นะคะก็ยังช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะมันจะช่วยให้เราแบบลำไส้ทำงานเป็นปกติสำหรับปกติเราเป็นนักกีฬาออกกำลังกายเป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะแต่พอทำงานหนักๆไม่มีเวลาแล้วก็จะทำให้ท้องผูกแล้วก็ถ่ายไม่ค่อยออกพอลิทดื่มชาริชี่ใช่ไหมคะก็จะช่วยให้ลิทเนี่ยขับถ่ายเป็นปกติก็จะช่วยให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นแล้วก็มี ระบบร่างกายที่ทำงานดีขึ้นทุกอย่างก็จะแบบสดใสค่ะ ชาริชี่นะคะเป็นแบบแฟชั่นเซ็ตค่ะแล้วก็ เตรียมพร้อมสำหรับ product ใหม่ด้วยค่ะ เป็นชาเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นชาสุขภาพในอีกด้านหนึ่งค่ะก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีให้ทุกคนติดตามเร็วๆนี้ค่ะตัวช่วยทุกวันของลิชชาริชชี่ค่ะ